สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ม เจ Zero Cat นะคะ วันนี้นะคะหนูจะมาสอนทุกคนวาด green จาก Rainbow Friends กันค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่หนูสอนวาด blue ไปนะคะ ก็วันนี้หนูจะมาสอนวาด green บ้างนะคะ นี่คือจากครั้งที่แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวหนูทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะคะ โอเคเราเริ่มจากเอากระดาษมาก่อนนะคะ แล้วหนู insert รูปไว้ตรงนี้นะคะ นี่คือรูปที่เราจะมาวาดกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาวาดเส้นตรงกันก่อนค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำตาของน้องกันนะคะ มันจะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ มันอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ โอ้ เอาอีกแล้ว โอเค มันจะได้อะไรประมาณนี้นะคะ มันแปลกมากเลยอะทุกคน โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะมาวาดปากน้องกัน อันนี้หนูเตือนไว้ก่อนนะคะ ว่าอาจจะไม่สวยเหมือนที่หนูวาดบลู อย่าลืมวาดลิ้นให้น้องด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ฟันที่แสนแหลมคมของมัน ทุกคนชอบจัมป์สแกร์ของตัวไหนมากที่สุดคะ คอมเมนต์ลงมาด้านล่างด้วยนะคะ แต่ถ้ามันเป็นคอมเมนต์หนูขอโทษจริงๆ หนูทำไม่ได้ หนูทำไม่เป็น เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะคะ มันจะออกมาประมาณนี้นะคะทุกคน จากนั้นเราก็วาดแขนเลยค่ะ แล้วก็จะได้อะไรประมาณนี้นะคะ หนูขอเก็บรายละเอียดแป๊บนึงโอเค จากนั้นเราก็จะมา
จากนั้นเราก็มาลงสีกันนะคะ ตรงนี้หนูไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าเอ่อ iPad มีปัญหานะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ